สำหรับลูกค้าที่กำลังรออยู่ นโยบายของอาคเนย์ประกันภัย แล้วก็ไทยประกันภัย หลังจากบอกเลิกกิจการ แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของบอร์ดคปภ.นะคะเขาก็เสนอมาประกาศออกมาแล้วบอกว่าต้องการจะเยียวยาลูกค้า โดยการเสนอคืนเบี้ยประกันโควิด -19 ให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ บริษัทอาคเนย์ประกันภัยจำกัดมหาชน แล้วก็บริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะก็ออกมาบอกว่าถ้าที่ประชุมคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือว่าบอร์ดคปภ.นะอนุญาตให้บริษัทเลิกประกอบธุรกิจประกันวินาศภัย ก็จะส่งผลให้ต้องปิดกิจการทันที ดังนั้นทางบริษัทก็เลยเสนอแนวทางให้แก่ลูกค้าประกันภัยโควิด -19 ที่ยังไม่เคยแจ้งเคลมค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีกรมธรรม์ประกันภัยโควิด -19 ของทั้งสองบริษัท สามารถแจ้งขอรับเบี้ยประกันคืนเต็มจำนวน ผ่านช่องทางออนไลน์ของบริษัทนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เวลา 9 โมงเช้าค่ะ จนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ เวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะคะ ส่วนในกรณีที่ไม่ต้องการจะรับคืนเบี้ยประกัน ตัวกรมธรรม์ของคุณผู้ชมก็ยังมีผลบังคับใช้ จนกว่าบริษัทจะหยุดกิจการค่ะ ส่วนลูกค้ากรมธรรม์ประกันภัยประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่โควิด -19 ขณะนี้ 2 บริษัทอยู่ระหว่างการเตรียมการ แล้วก็จะแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบเมื่อได้ข้อสรุปนะคะ มาฟังมุมมองของนายกสมาคมประกันชีวิตไทย และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน อย่างนายสาระล่ำซำกันบ้างเขาก็บอกว่าแม้ภาคธุรกิจประกันชีวิตปีนี้ยังต้องเผชิญกับปัจจัยเสี่ยง ทั้งภาวะเศรษฐกิจ อัตราดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็ความท้าทายจากเทรนด์เฉพาะของผู้บริโภค แต่เขายืนยันว่าธุรกิจประกันชีวิตยังไม่มีปัญหาการเคลมประกันค่ะ เพราะว่ายังมีฐานะการเงินที่มั่นคง แม้ว่าการเคลมประกันสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 จะเพิ่มสูงขึ้นจากปีก่อนแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ แล้วก็ทุกบริษัทต้องรายงานตัวเลขทางการเงินให้กับคปภ.รับทราบทุกเดือนอยู่แล้ว ดังนั้นมั่นใจได้ว่าธุรกิจประกันชีวิตยังสามารถดูแลผู้เอาประกันภัยได้ทั้งหมดด้วยค่ะ ตอนนี้ที่เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ซื้อประกันกับทั้ง2บริษัทนะคะมีข้อสงสัยมากมายกิ๊บแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะตอนนี้ทางคปภ.เนี่ยเขาโพสต์ไว้ที่ Facebook นะคะเป็นประเด็น 11 ประเด็นคำถามตอบ กรณีบมจ.อาคเนย์ประกันภัยแล้วก็ไทยประกันภัยนะสามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ของทางคปภ.นะคะคุณผู้ชม search แบบนี้ค่ะ P แล้วก็ R เป็นภาษาอังกฤษนะคะเว้นวรรค OIC เข้าไปดูได้สำหรับ 11 ประเด็นคำถามคำตอบนี้นะคะ